สามหนึ่งเก้า โอ้เขาก็ขับเร็วเชียว <laughs> ไปละเสียง คริสต์ออนทัวร์พาเที่ยวคริสต์มิติใหม่นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในประเทศอิตาลี เริ่มต้นซีรีส์อิตาลีในคริสต์ออนทัวร์นะครับ และเรามาอยู่ในศูนย์กลางของพระศาสนจักรคาทอลิกสากลเลยนะครับ เป็นที่ที่ฝังศพของท่านบุญเปโตรบริเวณด้านใต้พระแท่นกลางมหาวิหารแห่งนี้นะครับ และตอนนี้เราก้าวเข้ามาในดินแดนหนึ่งที่เล็กที่สุดในโลกนะครับ อยู่ใจกลางกรุงโรมประเทศอิตาลี และนี่คือนครรัฐวาติกันครับ
ครับเพราะเชื่อว่านี่คือสถานที่ที่ใครหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคริสตชนคาทอลิกใฝ่ฝันอยากจะมาเยือนใช่ไหมครับ และก็นี่ไม่ใช่เป็นเพียงอาคารสวยงามธรรมดาธรรมดาทั่วไปเท่านั้นนะครับ แต่นี่คือศูนย์กลางของพระศาสนจักรโรมันคาทอลิก และก็ยังเป็นศูนย์กลางของศรัทธาของบรรดาคริสตชนคาทอลิกกว่า หนึ่งจุดสาม พันล้านคนทั่วโลกด้วยนะครับ เรื่องราวของมหาวิหารแห่งนี้เริ่มต้นในปีคริสต์ศักราช หกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง เมื่อนักบุญเปโตรอัครสาวกของพระเยซูเจ้าเนี่ยถูกสังหารแบบตรึงกางเขนกลับหัวในสมัยจักรพรรดิโรมันนะครับที่ชื่อว่าเนโรนั่นเอง และก็นำมีการนำศพของท่านเนี่ยมาฝังไว้ที่สุสานโรมันโบราณ บนเนินวาติกันแห่งนี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยู่นอกกำแพงกรุงโรมนะครับ
อ่า
และเมื่อจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชเนี่ยกลับใจมานับถือคริสตศาสนา
โอดโปไม่มา
ก็ได้มีการสั่งให้สร้างมหาวิหารนักบุญเปโตรหลังแรกขึ้นนั่นเองครับ
ตอนนี้เรามาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เวลาเกือบแปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นที่อิตาลีนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยมีผู้แสวงบุญมาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราก็รีบออกตัวเร็วเลย เพราะว่าตอนนี้ก็มี security check คือการ ตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยค่อนข้างเข้มงวดทีเดียว เพราะแน่นอนนี่คือศูนย์กลางของพระศาสนาจักรคาทอลิก และเป็น สถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ ที่จำเป็นที่จะต้องมีมาตรการเข้มงวดในเรื่องการรักษาความปลอดภัยนะครับ แต่ว่ากระนั้นก็ดีก็เรียกได้ว่า คงความสง่างามโอโถง โอ้โห แบบสวยงามมากๆทีเดียวนะครับ ของสถานที่แห่งนี้ครับ
แน่นอนนะครับก่อนที่จะก้าวเข้าสู่มหาวิหารเนี่ยเราก็จะต้องผ่านจัตุรัสนักบุญเปโตรหรือว่า Saint Peter's Square นะครับซึ่งถูกสร้างในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ครับ กว้างขวางมากนะครับพี่น้องมีเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยกว้างถึง สองร้อยสี่สิบ เมตร มีเสาหินทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสี่ ต้น จัดเรียงเป็น สี่ แถว และก็แต่ละต้นเนี่ยสูงกว่า สิบหก เมตรเลยนะครับทำจากหินอ่อนทราวาทีน และแน่นอนครับบนยอดหินนะครับมีรูปปั้นบรรดานักบุญกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ องค์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักบุญและบุคคลสำคัญของพระศาสนจักรทั้งนั้นเลยครับ
นี่และบริเวณด้านหลังพ่อนี้นะครับเวลาที่มีพิธีกรรมสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นมิสซาหรือว่าการ ออกมา เยี่ยมเยียนสัตบุรุษนะครับหรือว่า General Audience เนี่ยที่มา ให้คำปราศัยของสมเด็จพระสันตะปาปาเนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณประรำพิธีที่บริเวณด้านหน้าลานมหาวิหารนบุญเปโตรแห่งนี้นั่นเองครับ
บริเวณด้านหน้ามหาวิหารนะครับพี่น้องจะเห็นบันไดหินแกรนิตและก็ทราเวทีนเนี่ยสิบหกขั้นก่อนที่ด้านหน้าอันยิ่งใหญ่ที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยนะครับออกแบบโดยคาร์โลมาเดโนนะครับด้านหน้าเนี่ยกว้าง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหก เมตรแล้วก็สูงกว่า สี่สิบห้า เมตรทีเดียวนะครับไม่รวมรูปปั้นนักบุญ สิบสาม องค์ข้างบนนะครับซึ่งด้านบนสุดก็เป็นรูปปั้นของพระเยซูคริสต์เจ้าและบรรดาอัครสาวกรวมถึงนักบุญองค์ต่างๆนั่นเอง เมื่อเราเดินเข้าไปนะครับก็จะได้พบกับประตูทางเข้าทั้งหมด ห้า ประตูครับแต่ประตูที่พิเศษที่สุดนะครับนั่นก็คือประตูศักดิ์สิทธิ์หรือว่า Holy Door ทางขวาสุดนะครับซึ่งจะเปิดเฉพาะในปีศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งพระสันตะปาปาเนี่ยจะมาทำพิธีเปิดประตูนี้ในช่วงวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับซึ่งผู้ที่แสวงบุญก็จะเดินผ่านประตูนี้เพื่อขอรับพระคุณการุณนั่นเองครับ
และตอนนี้เราก้าวเข้ามาสู่ภายในมหาวิหารนักบุญเปโตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้ว รูปปั้นแรกที่พ่อเห็นนะครับก็คือนี่เลยท่านบุญคามิโลอุปถัมภ์ของพ่อเองนะครับแล้วก็จริงๆวันที่เรามาเยือนมหาวิหารนักบุญเปโตรเนี่ยตรงกับวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมด้วยนะครับก็เป็นวันฉลองท่านบุญคามิโลในโอกาสนี้นะครับวอนขอพระพรจากพระเป็นเจ้าผ่านทางคำเสนอวิงวอนของท่านบุญคามิโลเพื่อพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ
อย่างที่บอกนะครับว่ามหาวิหารหลังเนี่ยไม่ใช่หลังแรกครับเพราะหลังแรกเนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สามร้อยหกสิบ ครับแล้วก็อยู่คู่กับประวัติศาสตร์พระศาสนจักรมายาวนานกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีนะครับจนกระทั่งในปี หนึ่งพันห้าร้อยสาม ครับเมื่อสมเด็จพระสันตะปาปายูริอุสที่สองนะครับขึ้นดำรงสมณสมัยเนี่ยท่านก็ตัดสินใจอย่างกล้าหาญเลยที่จะทุบมหาวิหารหลังเก่าแล้วก็สร้างใหม่ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ เพราะมหาวิหารหลังเก่าก็ชำรุดทรุดโทรมมีกำแพงเอียงโครงสร้างเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนั้นเนี่ยทำให้คนในยุคนั้นตกใจกันอย่างมากเลยครับ เพราะว่ามหาวิหารหลังเก่าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความต่อเนื่องของพระศาสนจักรมานับพันปีเลย แต่ว่าในที่สุดครับก็มีการวางศิลาฤกษ์และก็ใช้เวลาในการก่อสร้างมหาวิหารหลังใหม่ยาวนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี และผ่านสมเด็จพระสันตะปาปาถึง ยี่สิบ พระองค์เลยทีเดียวนะครับ
นี่เป็นวัดน้อยปีเตอร์ที่เรา จองไว้ ใต้มหาวิหาร
และพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
สวัสดีอีก
จากหนังสืออพยพ ในเวลานั้น
ผู้ใดไม่รับไม้กางเขนของตนแบกตามเราผู้นั้นก็ไม่คู่ควรกับเรา
คำแรกก็คือ commitment คำที่สองก็คือ sacrifice พระเยซูเจ้าทรงเรียกร้อง บรรดาศิษย์ของพระองค์ ให้ดำเนินชีวิต ทำงานด้วยความอุทิศตน และเสียสละ
เพื่อท่าน ระลึกถึงเราเถิด
โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องของเราที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน
พระบิดา และพระบุตร และพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ พูดง่ายๆว่าใช้พื้นที่ใช้พื้นที่ใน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 ที่ต่ำ
และบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณภายในห้องซาคริสเตียนะครับ นี่ที่เห็นอยู่หน้าพี่น้องก็เป็นนักบุญ นักบุญอะไรอะเปโตรเหรอ เอ๊ะ เอ้ยแต่นี้น่าจะไม้กางเขนอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นรายชื่อพระสันตะปาปาที่ถูก ฝังได้รับการฝังพระศพไว้ที่มหาวิหารนักบุญเปโตรแห่งนี้นะครับ ซึ่งองค์ล่าสุดก็คือสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหกนั่นเองครับ นี่เราได้เข้ามาในพื้นที่ที่เป็น Exclusive เหมือนกันนะครับ ข้างหน้านี้เป็น ร้านจำหน่ายศาสนภัณฑ์แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ แต่ว่านี่มุมนี้ก็จะเป็นไปที่ห้องซาคริสเตียนะครับ ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้มาถวายมิสซาที่สุสานใต้พระแท่น ในมหาวิหารนักบุญเปโตรในโอกาสนี้ครับ จะบอกว่าที่นี่นี่โอ้โหมีมุมให้ บันทึกภาพนี่แทบจะทุกมุมเลยนะครับ ทุกเสาทุก ผนังเลย เพราะว่าก็จะมีการ เขียน เรื่องราวต่างๆเอาไว้ หรือว่าโอกาสระลึกถึงต่างๆ ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็อยู่บนผนัง หินอ่อนเนี่ยโอ้โห สวยงามวิจิตรมากๆเลยนะครับ เพราะเรียกได้ว่าเป็น แหล่งรวมจิตรกรรม แล้วก็ศิลปะที่สวยมากๆเลยนะครับ และแน่นอนนะครับเรามาอยู่ในมหาวิหารนักบุญเปโตรเนี่ยสิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับหรือว่าเป็นกิมมิคสำคัญของมหาวิหารแห่งนี้ก็คือพระรูปของท่านนักบุญเปโตรนั่นเองนะครับซึ่ง พระรูปนี้นะครับก็จะถูกประดับประดาในโอกาสฉลองนักบุญเปโตรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่จะ ฉลองธรรมาสน์นักบุญเปโตรนั่นเองครับ
และเมื่อเราเดินมาถึงกลางมหาวิหารนะครับ พี่น้องจะสังเกตเห็นหลังคาบรอนซ์สีทองขนาดมหึมาเลยครับ อันนี้เรียกว่าบาราคีนนะครับ ซึ่งตั้งอยู่เหนือพระแท่นสูง แล้วก็เหนือหลุมศพของท่านบุญเปโตรโดยตรงด้วยนะครับ บาราคีนแห่งนี้ถูกออกแบบโดย จาโลเรนโซ แบนินีนะครับ ในขณะที่ท่านมีอายุได้เพียง ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นครับ โดยการว่าจ้างของสมเด็จพระสันตะปาปาเออร์บันที่ แปด ครับ
บริเวณด้านใต้พระแท่นมหาวิหารนบุญเปโตรเนี่ยนะครับใต้พระแท่นกลางมหาวิหารนะครับก็จะมีสุสานหรือว่าที่ฝังศพของท่านบุญเปโตรนะครับในฐานะที่ท่านเองเอ่อเป็นผู้นำพระศาสนจักรเนาะแล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ยบริเวณนี้เขาเรียกว่าเนินวาติกันนะครับนั่นก็ชื่อวาติกันเนี่ยแหละนะครับก็เป็นสถานที่ที่ฝังศพของท่านบุญเปโตรก็จะมีพี่น้องที่เข้าแถวรอไปเคารพศพด้านล่าง ใต้พระแท่นนี้นั่นเองครับ เราจะมาสัมภาษณ์พ่อเบลในฐานะที่เป็น ศาสนานามนบุญเปโตรนะครับมาบ้านของนบุญเปโตรครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก่อนอื่นก็ Amazing มากเลยครับ ไม่รู้จะอธิบายตรงไหนดีครับ
หรองั้นก็ไม่ต้องอธิบาย <laughs> รอเลย
งั้น
ดีดีดีอะไร
พักนะครับ <laughs> อธิบายมันมันไม่รู้ว่าจะอธิบายคำไหนดีครับ
อ่าอธิบาย
ก็รู้สึกว่า
โอ้ โหโออาสง่างาม
พระศาสนาจักรของเรานี่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระพรของพระเป็นเจ้าจริงๆนะครับ
ใช่
และเห็นถึงปรีชาญาณที่ ที่พระเป็นเจ้าโปรดประทานให้กับพระศาสนาจักรของเรานะครับ
ครับ
ความยิ่งใหญ่นะครับ
อืม
ความขลังความศักดิ์สิทธิ์นะครับ รวมอยู่ที่นี่สมกับ สมกับที่
อืม
เป็นศิลปะสุดยอดของเราจริงๆนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับ สมกับชื่อเสียงที่ที่เคยได้ยินมานานนะครับวันนี้ไม่ได้มาเห็นของจริงแล้วก็
ครับ โอ้ยิ่งใหญ่
ต้องบอกว่า ตาเนื้อผมนี่แทบระเบิดนะครับ
<laughs>
ผม
อ่าต่อไปพ่อดีมนะครับพ่อดีมนี่โอ้โหมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
เป็นครั้งที่สามครับผม
สามนะครับนี่เพราะว่าพอมาถึงคือให้ให้มาดูลาดเราก่อนมาถึงปุ๊บก็เลยไม่ได้กี้เป็นวิทยากรอธิบายเลย
ครับ ช่วยช่วยช่วยครับเพราะว่าจำจากครูพักรักจำมาอีกทีหนึ่ง
ช่วย นี่ซึ่งแบบอธิ
<laughs> แล้วก็อยากจะแบ่งปันอยากจะแบ่งปันนะส่วนใหญ่ก็เป็นอาจารย์พุทธิพงศ์อาจารย์น็อตครับ
อ่า ครับ
ที่แบบได้แบ่งปันเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับส่วนต่างๆของมหาวิหารนักบุญเปโตรแห่งนี้ครับ
อ่า เวลามาก็รู้สึกยังไงบ้างมาที่นี่
ที่จริงมาไม่เบื่อครับ
เออ
บอกเลยคือทุกครั้งมันก็ รู้สึกไม่รู้แต่บอกขนลุกบอกไม่ถูก
โอ้
คือเรารู้สึกแบบซาบซึ้งแล้วก็มันมันอิ่มใจมันบอกไม่ถูกครับ มันตื้นตันใจ
ครับ แล้วคือ
ปิติ
มากี่ครั้งนี่โอ้โหเดินนี่รอบรอบเดียวนี่คิดว่า
ไม่ที่จริง
ไม่หมดอ่ะ
ที่จริงเขาต้องเขาบอกว่าจริงๆควรใช้เวลาอย่างน้อยวันหนึ่ง
โอ้ใช่
ในการ ค่อยๆเดิน ค่อยๆดูค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลำพึงด้วย
ครึ่งวันหรือวันหนึ่งครับประมาณนั้น
ใช่แบบทุกอนูเลยมีแบบโอ้โหรูปปั้นมีจิตรกรรม
มีเรื่องราวมีความหมายหมดเลยใช่ที่จริงมันมีเรื่องราวมีความหมายหมดเลยครับ
ใช่
ถ้าเราถ้าเราถ้าเราทราบ
ครับ ครับ
ครับ
นี่อยู่ อ่า sorry กำลังไป จริงๆเลยนะครับ เพราะว่าทุกอนูจริงๆมีประติมากรรมสถาปัตยกรรม จิตรกรรม ศิลปกรรมที่โอ้โหไม่รู้จะใช้คำไหนแล้วมา โอ้โถงสง่างามสวยงามมากๆ แล้วก็มีความหมายอย่างที่พ่อดีมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินออกประตูเพื่อไปเข้าอีกประตูหนึ่ง ก็จะเป็นประตูที่มีความหมายเป็นพิเศษสำหรับปีนี้ก็คือประตูปีศักดิ์สิทธิ์ประตูศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ โอกาสที่เรามาแสวงบุญมาเฉลิมฉลองปีศักดิ์สิทธิ์ที่พระศาสนจักรส่วนกลางเลยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ
และถ้าพี่น้องสังเกตนะครับภายในมหาวิหารนี้แทบจะไม่มีภาพวาดฝาผนังเลยนะครับแต่ว่าจะถูกประดับประดาไปด้วยบรรดาโมเสกครับที่ทำจากชิ้นเล็กๆของหินสีและก็กระจกนะครับเหตุผลที่เขาเลือกใช้โมเสกแทนภาพวาดเนี่ยก็มีหลายประการครับไม่ว่าจะเป็นการสืบทอดประเพณีของมหาวิหารหลังเดิมเนี่ยที่ตกแต่งด้วยโมเสกนะครับรวมไปถึงการที่บอกว่าโมเสกเนี่ยสะท้อนแสงได้ดีกว่ามีอายุยืนยาวกว่าแล้วก็ให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนกับอัญมณีครับ
เพราะเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะมีโอกาสได้รับชมการถ่ายทอดสดหรือว่าวิดีโอในโอกาสต่างๆที่มีการถ่ายทอด บรรยากาศพิธีมิสซารวมไปถึงพิธีกรรมต่างๆจากมหาวิหารนักบุญเปโตรแห่งนี้นะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่พ่อชวนทุกท่านมาเที่ยวชมด้วยกันนะครับมารับชมบรรยากาศที่ค่อนข้างเจาะลึกในส่วนต่างๆเนาะตรงนี้นอกจากประวัติศาสตร์ที่เราได้รับฟังในคลิปนี้แล้วก็มาเยี่ยมชมถือโอกาสมาแสวงบุญด้วยกันนะครับที่มหาวิหารบุญเปโตรซึ่งเรียกได้ว่าเป็นมหาวิหารเอกนะครับแม้ว่าอาจจะไม่ใช่อาสนวิหารของกรุงโรมนะเพราะนั่นคืออัครมหาวิหารนักบุญยอห์นลาเตลันแต่ว่าที่นี่ก็เป็นที่ประทับของสมเด็จพระสันตะปาปามีพระราชวังของพระสันตะปาปามาอยู่ที่นี่แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางของพระศาสนจักรคาทอลิกในปัจจุบันเลยนะครับ นี่ตรงนี้มีน้ำเสกนะครับเดี๋ยวเรา
และตอนนี้เราเดินวนเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกประตูที่มีหลายประตูของมหาวิหารนักบุญเปโตรนั่นนะครับแต่ว่าเรากำลังจะไปยังประตูศักดิ์สิทธิ์นะครับที่มีการเปิดไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ โอกาสฉลองปีศักดิ์สิทธิ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับนี่บริเวณประตูเรียกว่าเกือบสุดท้ายประตูสุดท้ายของมหาวิหารนี้เลยนะครับก็จะเป็นประตูศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวเราจะไปเดินผ่านประตูศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะขออนุญาตสัมผัส นี่ นะครับอันนี้ก็ธรรมเนียมการเปิดประตูศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องก็ติดตามได้ใน คริสต์ Live Talk เรื่องของประตูศักดิ์สิทธิ์นะครับแบบเต็มอิ่มเลยทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์รวมไปถึงการเปิดประตูศักดิ์สิทธิ์ในโอกาสปีศักดิ์สิทธิ์ สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับแล้วก็นี่เมื่อสักครู่นี้เราเดินผ่านประตูศักดิ์สิทธิ์ของมหาวิหารนักบุญเปโตรมาแล้วนะครับพ่อก็ขอนำพระพรของพระเป็นเจ้ามาฝากพี่น้องในโอกาสก้าวข้ามปีศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองนะครับจริงๆเริ่มต้นสมัยพระสันตะปาปาโบนิฟาสที่แปดเนาะแล้วก็มาจนถึงล่าสุดก็คือปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ และบริเวณด้านหลังพ่อนะครับก็เป็นภาพประติมากรรมที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับที่ถูกประดิษฐานไว้ในภายในมหาวิหารนักบุญเปโตรแห่งนี้นะครับนั่นก็คือรูปปีเอต้านั่นเองหรือว่ารูปพระแม่มารีนะครับอุ้มพระเยซูเจ้าหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์ถูกตรึงกางเขนแล้วนะครับก็อุ้มลงมาก็เป็นภาพประติมากรรมที่ มีความ โดดเด่นแล้วก็มีชื่อเสียงที่โด่งดังวันนี้ก็มีโอกาสได้มา พบ โอ้องค์จริงเลยนะครับแต่ว่าในองค์จริงตอนนี้เขาก็มีการ ปิดด้วยประตูกระจกขนาดใหญ่นะครับเพราะคงจะเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนั่นเองครับ และแน่นอนนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์ภายในมหาวิหารนักบุญเปโตรครับนั่นก็คือรูปของปีเอต้านะครับผลงานของมิเกลันเจโลนั่นเองนะครับศิลปินผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเลยท่านแกะสลักปีเอต้าเนี่ยเมื่ออายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่ถึง สอง ปี เป็นการว่าจ้างของพระคาร์ดินัลชองเดอบีแยนะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานสำหรับโบสถ์ซังตาเปโตนิล่านะครับภายในมหาวิหารนักบุญเปโตรหลังเก่าครับรูปปั้นเนี่ยทำจากหินอ่อนคาราร่าเกรด เอ เลยนะครับที่มิเกลันเจโรเนี่ยกล่าวว่าเป็นก้อนที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่ท่านเคยใช้มาเลยและก็ถูกขัดเงาจนเรียบรื่นมากกว่างานชิ้นอื่นๆครับ สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยเขาบอกเป็นผลงานชิ้นเดียวที่มิเกลันเจโลเนี่ยเซ็นชื่อไว้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะตามตำนานเนี่ยบอกว่าหลังจากที่ท่านทำเสร็จเนี่ยนะครับท่านได้ยินนักท่องเที่ยวชาวลอมบาร์ดนะครับ บอกว่าเนี่ยเป็นผลงานของศิลปินชาวมิลานคนอื่น โอ้โห พูดแบบนี้นี่ท่านเดือดขึ้นมาเลยครับ ก็เลยตัดสินใจกลับมาในยามกลางดึกเลยนะครับ แล้วก็แกะสลักชื่อของตัวเองลงไป และก็ยังมีอีกหนึ่งเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ รูปปั้นเนี่ยถูกทำลายโดยชายที่ชื่อว่า รัสเซลทอตนะครับที่ใช้ค้อนทุบส่วนของพระแม่มารีครับ
ผ่านเส้นสีแดง
หลังจากการบูรณะนะครับ รูปปั้นก็ถูกคุ้มครองด้วยกระจกกันกระสุน มาจนถึงทุกวันนี้อย่างที่พี่น้องเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้แหละครับ และก็เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะครับ กระจกนี้ก็ได้รับการเปลี่ยนใหม่อีกครั้ง เพื่อรองรับในปีศักดิ์สิทธิ์ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับ
และเพิ่งจะเห็นเหมือนกันนะครับบริเวณเหนือพระรูปของนักบุญเปโตรนะครับที่อาสนะที่นักบุญเปโตรนั่งอาสนะนะครับเหนือขึ้นไปนะครับก็คือรูปของท่านนักบุญยอห์นบอสโกหรือว่าคุณพ่อบอสโกนั่นเองนะครับพ่อเบลเขาก็เล่าบอกว่าเออเลยมี กิมมิคเล็กๆนะครับแบบเป็นเรื่องแบบเออที่เราเขาแซวกันบอกว่านักบุญเปโตรจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามแต่ว่าเหนือนักบุญเปโตรก็มีนักบุญยอห์นบอสโกใช่เพราะว่าบริเวณภาพที่พี่น้องเห็นนี่ เหนือนักบุญเปโตรมีนักบุญยอห์นบอสโกอยู่จริงๆด้วยครับ
อย่างที่พ่อเกริ่นไปเมื่อตอนต้นนะครับว่าสถานที่แห่งนี้หรือว่าเนินวาติกันคือสถานที่ฝังพระศพของนักบุญเปโตรนะครับ
เดอาติ ครับ
เพราะเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเราจะแน่ใจได้ยังไงว่านักบุญเปโตรถูกฝังอยู่ที่นี่จริงๆนะครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ที่ผ่านมานี่เองนะครับไม่ถึงร้อยปีนี้เองสมเด็จพระสันตะปาปาปีอุสที่ สิบสอง นะครับหรือว่าปีโอที่ สิบสอง เนี่ยทรงสั่งให้ทำการขุดค้นทางโบราณคดีใต้มหาวิหารอย่างลับๆครับหลังจากที่พื้นพังลงแล้วก็พบสุสานโรมันโบราณจริงๆครับการขุดค้นเนี่ยดำเนินต่อไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ก็คือใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับและมีการค้นพบสุสานโบราณหลายแห่ง แต่ที่น่าสนใจก็คือตอนแรกเนี่ยทีมโบราณคดีไม่พบกระดูกในหลุมศพหลักนะครับกระทั่งนักโบราณคดีท่านหนึ่งครับชื่อว่ามาเกริตา กัวดูชีนะครับเข้ามาไขความลับนี้โดยเธอค้นพบข้อความจารึกบนกำแพงว่า Peter is here หรือว่าเปโตรอยู่ที่นี่และ near Peter แปลว่าใกล้เปโตรนั่นเองครับเนี่ยก็เลยทำให้เราเชื่อว่ากระดูกที่เคยถูกเก็บไว้ในกล่องไม้ในโกดังนั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมาจากช่องฝังศพในกำแพงของสุสานโบราณที่ว่านั้นจริงๆนะครับและก็การตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ทำให้พบว่ากระดูกเหล่านี้เป็นของชายคนเดียวที่มีอายุระหว่าง หก สิบถึงเจ็ดสิบ ปี มีรูปร่างแข็งแรง แล้วก็อาศัยอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับนักบุญเปโตรล่ะครับ ทำให้เราเชื่อว่านี่คือศพของนักบุญเปโตรจริงๆครับพี่น้อง ไหนๆมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนกรุงโรมทั้งทีนะครับ นอกจากไปแสวงบุญที่มหาวิหารนักบุญเปโตรแล้วพ่อก็เลยฝากบรรยากาศนะครับ อัศจรรย์ของน้ำพุที่เป็นมากกว่าแค่น้ำพุธรรมดา นั่นก็คือที่บริเวณน้ำพุเทรวีนั่นเองนะครับ ใจกลางกรุงโรมประเทศอิตาลี ที่แม้จะไม่ได้อยู่ในเขตนครรัฐวาติกันนะครับ แต่ก็ห่างจากวาติกันมาเพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง และก็ยังเป็นสถานที่ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณและประวัติศาสตร์ของคริสตศาสนาคาทอลิกของเราได้อย่างลึกซึ้งทีเดียวครับพี่น้อง เพราะจะว่าไปนะครับเรื่องราวของน้ำพุเทรวีเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อ สองพัน กว่าปีเลยครับ ในปี สิบเก้า ก่อนคริสตกาลนะครับ มาคัส วิปซานิอุส อคริปปานะครับ ซึ่งเป็นมือขวาของจักรพรรดิออกัสตัสเนี่ยได้สร้างระบบท่อส่งน้ำที่ชื่อว่าอาควาเวอร์โกครับ
เก็บทำไมไม่รู้ แล้วก็โยนต้องโยนทิ้ง
ตามตำนานเนี่ยสาวน้อยคนหนึ่งได้นำทหารโรมันที่กระหายน้ำนะครับไปหาแหล่งน้ำบริสุทธิ์ และน้ำพุเทรวีก็ตั้งอยู่ณจุดสิ้นสุดของระบบส่งน้ำโบราณนี้ครับ ซึ่งน้ำพุเทวีที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับก็เป็นผลงานชิ้นเอกของสถาปนิกนิโคลาซาลวีชาวโรมันนั่นเองนะครับ ซึ่งได้รับการว่าจ้างจากสมเด็จพระสันตะปาปาเคเมนที่ สิบสอง ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ครับ แต่ว่าน่าเศร้านะครับที่ซาลวีเนี่ยเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด
ระวังซ้ายขวาหน้าหลัง
ก่อนที่จะได้เห็นผลงานที่สมบูรณ์นะครับ จนกระทั่งจูเซปเป้ เบนินีนะครับได้ทำงานต่อและแล้วเสร็จในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ครับ แต่ประเด็นก็คือมันมีกิมมิคที่น่าสนใจครับ ก็คือประเพณีการโยนเหรียญลงไปในน้ำพุเทรวีนะครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องความเชื่อโชคลางครับ แต่ว่ามันเป็นการแสดงออกถึงความหวังและก็ศรัทธาที่มีรากฐานในประเพณีโบราณนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราหันหลังให้น้ำพุแล้วก็ใช้มือขวาโยนเหรียญข้ามไหล่ซ้ายนะครับ ถ้าโยนหนึ่งเหรียญเนี่ยจะมีความหมายว่าจะได้กลับมาโรมอีกครั้ง โยนสองเหรียญจะได้พบรักแท้ และโยนสามเหรียญจะได้แต่งงานครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องได้มีโอกาสมาโยนเหรียญนะครับ ก็ลองเลือกตำนานดูว่าเราต้องการอะไรกันครับ
และนี่ก็คือโอกาสที่พ่อนำภาพสวยๆจากมหาวิหารนักบุญเปโตรวาติกันมาฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ ในโอกาสปีศักดิ์สิทธิ์ก็วอนขอพระพรจากพระเป็นเจ้าได้ประทานพระพรอนุดมนะครับแด่ผู้ที่รับชมแล้วก็แฟนคลับคริสต์สร้างสรรค์ทุกท่านจะได้เต็มเปี่ยมไปด้วยพระพรจากพระเป็นเจ้าพระพรที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างดีเสมอนะครับหวังว่าพี่น้องทุกท่านจะได้เต็มอิ่มกับความรู้ที่ได้รับทั้งในแง่ประวัติศาสตร์และความสวยงามในเชิงศิลปกรรมสถาปัตยกรรมจิตรกรรมประติมากรรมจิตรกรรมโอ้โหอย่างโอโถงสวยงามมากๆเลยในโอกาสนี้นะครับ วันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ทุกคลิปของ คริสออนทัวร์ รวมไปถึงคอนเทนต์ดีๆจากเครือข่ายคริสสร้างสรรค์ด้วยกันต่อไป แล้วก็กด Subscribe YouTube ช่อง คริสต์ออนทัวร์ ด้วยนะครับ รวมไปถึง อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับของมหาวิหารเอกในกรุงโรม เรายังเหลือมหาวิหารเอกทั้งหมด สี่ แห่งนะครับ เราจะพาพี่น้องทุกท่านไปแสวงบุญด้วยกันรวมไปถึงวัดต่างๆ หลังจากนี้ในซีรีส์อิตาลีอย่าลืมติดตามชมในคริสต์ออนทัวร์ครับ วันนี้พ่อลาไปก่อน สวัสดีครับ